ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเยือนจีนหารือผู้นำระดับสูงเสริมความร่วมมือไทยจีนด้านการค้าความมั่นคงและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติพร้อมทั้งเป็นสักขีพยานลงนามข้อตกลงสำคัญระหว่างสองประเทศค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเข้าเยี่ยมคารวะนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนพร้อมกล่าวอวยพรสวัสดีปีใหม่จีนและแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแสดงความชื่นชมความร่วมมือระหว่างไทยและจีนที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องพร้อมสนับสนุนบทบาทของไทยในทุกกรอบความร่วมมือทั้งด้านเศรษฐกิจการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการค้าระหว่างประเทศ นอกจากนี้ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการพัฒนารถไฟความเร็วสูงโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี และการเสริมสร้างความร่วมมือในภาคเอกชน นายกรัฐมนตรีไทยได้ยืนยันความมุ่งมั่นในการกระชับความร่วมมือโดยรัฐบาลไทยได้อนุมัติแผนพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายระยะที่สองรวมถึงส่งเสริมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอาทิ Entertainment Complex และ Land Bridge นอกจากนี้ยังเสนอให้มีมาตรฐานร่วมกันในด้านศุลกากรเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการค้า ทั้งสองฝ่ายยังหารือถึงความร่วมมือด้านความมั่นคงโดยไทยยืนยันการให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวพร้อมร่วมมือกับจีนในการสกัดกั้นอาชญากรรมข้ามชาติอาทิแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ ขณะที่จีนสนับสนุนความร่วมมือด้านการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์การลักพาตัวและการค้ายาเสพติด นอกจากนี้ไทยและจีนยังให้ความสำคัญกับความร่วมมือด้านวัฒนธรรมโดยจะจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์อาทิการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วมายังประเทศไทยการแลกเปลี่ยนวัตถุโบราณและการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์เพื่อส่งเสริมความเข้าใจระหว่างประชาชน นายกรัฐมนตรีไทยยังได้เข้าพบนายเจ้าเล่อจี้ประธานสภาประชาชนแห่งชาติของจีนซึ่งได้ยืนยันถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศพร้อมสนับสนุนการแลกเปลี่ยนด้านเศรษฐกิจและการพัฒนานวัตกรรม ขณะเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีไทยยังได้พบปะกับภาคเอกชนจีนโดยยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนการลงทุนและส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจดิจิทัลพลังงานสีเขียวและการพัฒนาเทคโนโลยี ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีไทยและจีนร่วมเป็นสักขีพยานลงนามข้อตกลงความร่วมมือ สิบสี่ ฉบับครอบคลุมด้านเศรษฐกิจดิจิทัลวิทยาศาสตร์และการค้าระหว่างประเทศเพื่อส่งเสริมความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างสองประเทศต่อไป